หญิงชราขอทานห่มผ้าขาดรุ่งริ่งอุ้มทารกเข้าธนาคารพูดเพียงประโยคเดียวขอตรวจสอบยอดเงินค่าผู้จัดการธนาคารหัวเยาะดูถูกไล่ออกอย่างไร้ศักดิ์ศรีแต่เมื่อหน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงตัวเลขทุกคนในธนาคารต่างตกตะลึงและผู้จัดการคนนั้นใบหน้าซีดเผือดจนพูดไม่ออกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทั้งธนาคารต้องเงียบกริบแสงแดดยามเช้าของกรุงเทพส่องผ่านกระจกอาคารธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสีลมทำให้บรรยากาศภายในดูเป็นระเบียบเปรียบเรียบร้อยมีเสียงเครื่องปรับอากาศหึ่งๆอยู่เบื้องหลังพนักงานธนาคารแต่งกายด้วยชุดสูทสีกรมท่าสะอาดตายิ้มแย้มต้อนรับลูกค้าที่เดินเข้ามาทีละคนไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ถือกระเป๋าหนังราคาแพงแม่บ้านที่แต่งตัวดีหรือคนทำงานวัยรุ่นที่มาใช้บริการธนาคารในยามเช้าวันธรรมดาทุกอย่างดูเรียบง่ายและปกติดีจนกระทั่งประตูบานใหญ่ถูกเปิดออกอย่างช้าๆเสียงกระดิ่งที่ประตูดังขึ้นและเสียงนั้นเหมือนจะทำให้บรรยากาศในธนาคารเปลี่ยนไปทันทีหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างช้าๆเธอสวมเสื้อผ้าที่ซีดจางขาดรุ่งเรืองตามตะเข็บสีของผ้าเคยเป็นสีฟ้าอ่อนแต่ตอนนี้เหลือแต่สีเทาปนเหลืองจากฝุ่นและเวลาที่ผ่านไปผ้าถุงที่นุ่งก็มีรอยขาดหลายจุดมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่อุ้มทารกเล็กๆห่อด้วยผ้าห่มสีน้ำตาลที่ดูเก่าแต่สะอาดทารกหลับสนิทอยู่ในอ้อมแขนของเธอใบหน้าของหญิงชราคนนี้เต็มไปด้วยริ้วรอยจากแสงแดดและเวลาผิวคล้ำแห้งกร้านแต่ดวงตาของเธอกลับมีแววที่เปี่ยมด้วยความสง่างามอย่างแปลกประหลาดนี่คือแม่กำแพงสุวรรณมานหญิงชราวัยหกสิบแปดปีที่ถือสมุดบัญชีเล็กๆสีน้ำตาลซีดจางในมืออีกข้างหนึ่งเธอเดินเข้ามาในธนาคารด้วยท่าทีที่สุภาพแม้จะได้รับสายตาจากทุกคนที่อยู่ในห้องพิมพ์ชนกวัฒนสิริพนักงานเทลเลอร์สาววัยยี่สิบหกปีที่กำลังนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์หมายเลขสามเงยหน้าขึ้นมองเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งเมื่อเห็นแม่กำแพงเธอชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็ยังคงรอยยิ้มไว้บนใบหน้าพิมพ์ชนกเป็นคนที่มีจิตใจดีเธอไม่ชอบตัดสินคนจากภายนอกแต่เธอก็รู้ดีว่าในที่นี้ไม่ใช่ทุกคนจะคิดแบบเดียวกับเธอฝ่ายชัยวัฒน์พนักงานอาวุโสที่เคาน์เตอร์หมายเลขหนึ่งหันมามองและกระซิบกับสิริพรก้าวการที่นั่งอยู่ข้างๆนี่มันอะไรกันเนี่ยเข้ามาผิดที่แล้วมั้งเสียงของเขาไม่ได้พยายามเบามากนักจนแม่กำแพงได้ยินเล็กน้อยแต่เธอไม่แสดงอาการสิริพรหัวเราะเบาๆและพยักหน้าใช่ค่านี่มันธนาคารนะไม่ใช่ศาลาริมทางพวกเขาทั้งสองหัวเราะกันเสียงเบาอนุชาวรเสศพนักงานหนุ่มที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ยิ้มยิ้มตามไป ด้วยแม้ในใจจะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมาแม่กำแพงเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ของพิมพ์ชนกอย่างช้าๆเธอหยุดยืนหน้าเคาน์เตอร์และพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและนุ่มนวลสวัสดีค่ะดิฉันต้องการตรวจสอบยอดเงินในบัญชีพิมพ์ชนกยิ้มให้และพูดพูดว่าข้ารบกวนสมุดบัญชีหน่อยได้ไหมคะแม่กำแพงยื่นสมุดบัญชีสีน้ำตาลซีดจางออกมาปกสมุดดูเก่ามากมีรอยพับและคราบเปื้อนอยู่บ้างพิมพ์ชนกรับมาด้วยความระมัดระวังแต่ก่อนที่เธอจะเปิดดูก็มีเสียงดังขึ้นจากด้านหลังยืนนิ่งๆไว้ที่นั่นทุกคนหันไปมองเป็นเสียงของวิชาธนกิจเรืองเรืองกุลผู้จัดการธนาคารสาขานี้เขาเดินออกมาจากห้องทำงานส่วนตัวของเขาด้วยท่าทางที่แสดงถึงอำนาจวิชาวัย สี่สิบสอง ปีสวมสูทสีกรมท่าราคาแพงไทยยี่ห้อดังรองเท้าหนังเงางามทรงผมหวีเรียบและมีรอยยิ้มที่ดูถูกเหยียดย้ำอยู่บนใบหน้าเขาเดินมาหยุดหน้าเคาน์เตอร์ของพิมพ์ชนกมองแม่กำแพงจากหัวจรดเท้าอย่างไม่อายใครนี่คุณมาทำอะไรที่นี่น้ำเสียงของเขาเย็นชาและมีแววดูถูกแม่กำแพงหันมามองเขาด้วยสายตาที่สงบดิฉันมาตรวจสอบยอดเงินในบัญชีข้าวิชาญหัวเราะเสียงดังตรวจสอบยอดเงินคุณแบบนี้ก็มีเงินฝากในธนาคารเหรอเขาพูดเสียงดังจนลูกค้าคนอื่นๆหันมามองบางคนถือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเหมือนจะบันทึกวิดีโอแม่กำแพงยังคงสงบดิฉันมีบัญชีที่นี่มานานแล้วค่ะมานานวิชาญหัวเราะอีกครั้งคุณรู้ไหมว่าที่นี่มันที่ไหนนี่มันธนาคารไม่ใช่ที่ให้คนจรจัดเข้ามาอวดดีดูสภาพตัวเองสิผ้าขาดยับเยินมีกลิ่นถือเด็กมาด้วยแล้วยังกล้ามาบอกว่ามีบัญชีที่นี่อีกพิมพชนกรู้สึกไม่สบายใจคุณผู้จัดการข้าเราควรจะเงียบวิชาตวาดใส่พิมพ์ชนกนี่ฉันเป็นผู้จัดการฉันรู้ว่าต้องทำอะไรแล้วเขาก็หันกลับมาที่แม่กำแพงคุณคิดว่าที่นี่เป็นที่ไหนมาขอทานงั้นเหรอออกไปนอกธนาคารเลยดีกว่าอย่ามาทำให้ลูกค้าคนอื่นเขาอดอัดใจหน้าที่น้องชายของแม่กำแพงที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอเริ่มสะดุ้งและร้องให้เบาๆเพราะเสียงที่ดังขึ้นแม่กำแพงเริ่มโยกตัวเบาๆเพื่อปลอบหน้าทีแต่เธอก็ยังมองวิชาด้วยสายตาที่ไม่หวั่นไหวดิฉันไม่ได้มาขอทานข้าดิฉันมาใช้สิทธิ์ของดิฉันในฐานะลูกค้าของธนาคารน้ำเสียงของแม่กำแพงยังคงสงบและมีศักดิ์ศรีฝ่ายและสิริพรที่เคาน์เตอร์ฝั่งโน้นหัวเราะเบาๆอนุชารู้สึกอึดอัดใจแต่ก็ไม่กล้าขัดใจหัวหน้าลูกค้าบางคนส่ายหน้าบางคนดูสงสารแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรวิชาญก้มลงมองสมุดบัญชีที่อยู่บนเคาน์เตอร์เขาคว้ามันขึ้นมานี่อะไรกันสมุดเก่าแบบนี้มันคงเปิดมาตั้งแต่สมัยไหน ก็ไม่รู้ในนี้คงมีแค่ไม่กี่บาทแน่ๆหรือว่าไม่มีเงินเลยแค่เอามาหลอกหลอกเขาพูดเสียงดังให้คนอื่นได้ยินถ้าคุณผู้จัดการไม่เชื่อก็ลองตรวจสอบดูสิคะแม่กำแพงพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงวิชาญมองเธอแล้วหัวระยะดีสิฉันจะให้เธอได้เห็นเองว่ามันไร้สาระแค่ไหนแล้วเธอจะได้อายและออกไปจากที่นี่เขาหันไปบอกพิมพจนกเปิดดูสิให้คุณนี่ได้เห็นเองว่าในบัญชีของเธอมีอะไร พิมชนกรับสมุดบัญชีมาด้วยความลังเลใจเธอเปิดออกและพบว่ามีหมายเลขบัญชีเขียนอยู่แต่ไม่มีการอัปเดตข้อมูลในสมุดมาหลายปีแล้วหน้าสุดท้ายที่มีข้อมูลเป็นข้อมูลตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อนและยอดเงินที่แสดงในหน้านั้นคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทวิชาโน้มตัวมาดูแล้วหัวเราะเสียงดังเห็นไหม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและนี่มันข้อมูลเก่ายี่สิบกว่าปีแล้วตอนนี้บัญชีนี้คงถูกปิดไปนานแล้วหรือไม่ก็ถูกหักค่าธรรมเนียมจนหมดแล้วล่ะเขาชี้นิ้วไปที่แม่กำแพงเห็นไหมคุณมาทำตัวให้หน้าขายหน้าแค่ไหนออกไปได้แล้วอย่ามาเสียเวลาของเราแต่พิมพ์ชนกกลับรู้สึกแปลกใจเธอสังเกตเห็นว่าหมายเลขบัญชีนี้เป็นบัญชีเก่ามากแบบที่ธนาคารใช้ในสมัยก่อนเธอรู้สึกว่าควรจะตรวจสอบในระบบจริงๆก่อนที่จะสรุปอะไรคุณผู้จัดการค่าดิฉันคิดว่าเราควรลดฉันบอกแล้วว่าให้เธอเงียบวิชาตวาดอีกครั้งไม่ต้องเสียเวลาไล่คุณนี่ออกไปเลยแม่กำแพงยังคงยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเธอมองตรงไปที่วิชาญดิฉันขอให้ตรวจสอบในระบบคอมพิวเตอร์ค่าสมุดนี้อาจจะไม่ได้อัปเดตแต่บัญชียังคงมีอยู่วิชาญทำหน้าหงุดหงิดคุณนี่มันดื้อจริงๆนะเขาหันไปบอกพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ยืนอยู่ริมประตูมาเชิญคุณหนีออกไปที่พนักงานรักษาความปลอดปลอดภัยเริ่มเดินเข้ามาแต่ก่อนที่เขาจะเข้ามาถึงก็มีเสียงดังขึ้นจากประตูห้องทำงานด้านในเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนี่เป็นเสียงของสมพงษ์สุขเสมผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบภายในอาวุโสวัยห้าสิบห้าปีผู้ที่เพิ่งเดินทางมาจากสำนักงานใหญ่เพื่อมาตรวจสอบการทำงานของสาขานี้ทุกคนหันไปมองวิชาเองก็ตกใจเล็กน้อยเพราะไม่รู้ว่าสมพงษ์จะมาสาขานี้วันนี้เขารีบยิ้มและไหว้สวัสดีครับคุณสมพงษ์ไม่มีอะไรมากครับแค่มีคนมาก่อกวนหน่อยผมกำลังจัดการอยู่สมพงษ์เดินมาใกล้เขามองไปที่แม่กำแพงที่กำลังอุ้มนาทีนาทียังคงสากอยู่ในอ้อมแขนดวงตาของสมพงษ์มีความเมตตาและความสงสารเขามองวิชาญก่อกวนยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยวิชาญเริ่มรู้สึกไม่สบายใจแต่เขาก็ยังพยายามรักษาท่าทีคุณผู้หญิงคนนี้ครับเธอมาบอกว่าต้องการตรวจสอบยอดเงินแต่ดูสภาพสิครับชัดเจนอยู่แล้วว่าเธอไม่ใช่ลูกค้าของเราผมแค่ไม่อยากให้เธอมาทำให้ธนาคารเราดูไม่ดีสมพงษ์ขมวดคิ้วคุณตัดสินจากอะไรก็ดู สภาพของเธอสิครับวิชาญพูดเหมือนมันเป็นเรื่องชัดเจนสมพงษ์มองแม่กำแพงคุณมาทำธุรกรรมอะไรครับแม่กำแพงไหว้สมพงษ์อย่างสุภาพดิฉันมาตรวจสอบยอดเงินในบัญชีเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและมีศักดิ์ศรีคุณมีสมุดบัญชีไหมครับแม่กำแพงชี้ไปที่สมุดบัญชีสีน้ำตาลที่อยู่บนเคาน์เตอร์สมพงษ์เดินไปหยิบมาดูเขาเปิดออกและสังเกตเห็นหมายเลขบัญชีและข้อมูลเก่าที่มีอยู่นี่เป็นบัญชีเก่ามากนะสมพงษ์พูดเบาๆตั้งแต่สมัยที่ยังใช้ระบบเก่าเขาหันไปหาพิมพ์ชนกลองตรวจสอบในระบบดูหน่อยสิครับวิชาญพยายามขัดจังหวะคุณสมพงษ์ครับนี่มันเสียเวลาบัญชีแบบนี้ผมให้ตรวจสอบสมพงษ์พูดด้วยน้ำเสียงที่มีอำนาจวิชาจึงต้องหุบปากพิมพ์ชนกนั่งลงที่เคาน์เตอร์และเริ่มพิมพ์หมายเลขบัญชีลงในระบบคอมพิวเตอร์ทุกคนในธนาคารต่างเงียบกริบและจับตามองบรรยากาศตึงเครียดไปทั่วทั้งห้องเสียงปุ่มคีย์บอร์ดดังแทบเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินหน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงสัญลักษณ์กำลังโหลดข้อมูลวิชายืนอยู่ข้างหลังด้วยสีหน้าที่มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรในบัญชีนั้นแน่ๆฝ่ายสิริพรและอนุชาต่างเดินเข้ามาใกล้เพื่อดูด้วยความอยากรู้ไม่กี่วินาทีต่อมาหน้าจอก็แสดงข้อมูลขึ้นมาและในทันใดนั้นใบหน้าของพิมพ์ชนกก็เปลี่ยนไปดวงตาของเธอเบลอกว้างจนเกือบจะร้องออกมามือของเธอสั่นเล็กน้อยปากอ้าค้างนี่มันนี่มันพิมพชนกพูดไม่ออกสมพงษ์เดินเข้าไปมองหน้าจอด้วยและเมื่อเขาเห็นตัวเลขบนหน้าจอดวงตาของเขาก็เบิกกว้างเช่นกันแม้เขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากมายในวงการธนาคารแต่สิ่งที่เขาเห็นก็ยังทำให้เขาต้องสำรวจตัวเลขอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้มองผิดวิชาญเริ่มรู้สึกกังวลมีอะไรเหรอครับเขาพยายามเดินเข้าไปดูแต่สมพงษ์ยกมือขึ้นห้ามเขาไว้ก่อนรอก่อนเขาหันไปถามพิมพชนกยอดเงินในบัญชีนี้ตอนนี้เท่าไหร่พิมพชนกกลืนน้ำลายอย่างลำบากค่ะค่ะเธอพูดตะกุกตะกักเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทงั้นเหรอวิชาญหัวเราะเยาะเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าล้านบาทค่าพิมพ์ชนกพูดจบประโยคความเงียบกึบครอบคลุมไปทั่วทั้งธนาคารวิชาญตาเบิกกว้างใบหน้าซีดเผือดในทันทีอะอะไรนะฝ่ายสิริพรและอนุชาต่างก้าวถอยหลังปากอ้าค้างไปหมดลูกค้าที่อยู่ในธนาคารต่างส่งเสียงประหลาดใจแม่กำแพงยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสงบอุ้มนติที่หลับไปแล้วในอ้อมแขนดวงตาของเธอมองตรงไปที่วิชาญผู้ซึ่งตอนนี้ใบหน้าซีดจนแทบจะเป็นสีขาวสมพงษ์มองหน้าจออีกครั้งเขาสังเกตเห็นว่าบัญชีนี้ไม่มีการทำธุรกรรมเลยตั้งแต่วันที่เงินจำนวนมหาศาลถูกฝากเข้ามาซึ่งเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วดอกเบี้ยทบต้นทำให้จำนวนเงินเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนี่เป็นบัญชีที่ไม่ธรรมดาคุณแม่กำแพงใช่ไหมครับสมพงษ์พูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและเต็มไปด้วยความเคารพใช่ ข้าแม่กำแพงตอบเบาๆวิชาญยืนอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเขารู้สึกเหมือนโลกกำลังพังทลายทุกอย่างที่เขาพูดไปทุกคำที่เขาดูถูกเหยียดหยามทุกท่าทีที่เขาแสดงออกมาตอนนี้มันกลับมาหลอกหลอนเขาเต็มๆสมพงษ์หันมามองวิชาญด้วยสายตาที่เย็นชาคุณวิชาญเราคงต้องคุยกันในห้องทำงานหลังจากนี้และเรื่องราวนี้ยังไม่จบยังมีความลับมากมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังบัญชีเงินฝากนี้ความลับที่จะเปลี่ยนทุกอย่างบรรยากาศอากาศในธนาคารเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากที่เคยมีเสียงหัวเราะเยาะเสียงดูถูกตอนนี้เหลือแต่ความเงียบกริบที่หนักอึ้งทุกคนจับตามองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงตัวเลขเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าล้านบาทตัวเลขที่ไม่มีใครในห้องนี้คิดว่าจะได้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบัญชีของหญิงชราที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าขาดรุงริ่งวิชาธนกิจเรืองเรืองกุลยืนอยู่กลางห้องด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดราวกับเห็นฝีมือของเขาสั่นเล็กน้อยเหงื่อเริ่มซึมออกมาตามหน้าผากไทยที่เมื่อครู่ยังดูเรียบร้อยไว้ตอนนี้ดูยับไปหมดเขาพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผ่าคำพูดที่เขาพูดออกไปเมื่อครู่ทุกคำทุกประโยคที่ดูถูกเหยียดหยามตอนนี้มันก็ดังก้องอยู่ในหัวของเขาเองจนแทบจะคลั่งสมพงษ์สุขเสมผู้อำนวยการฝ่ายตรวจสอบภายในอาวุโสยังคงจับตามองหน้าจอด้วยสีหน้าที่จริงจังและตั้งใจเขาเลื่อนดูรายละเอียดของบัญชีตรวจสอบประวัติการทำธุรกรรมและสิ่งที่เขาพบทำให้เขายิ่งประหลาดใจมากขึ้นบัญชีนี้เปิดเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนสมพงษ์พูดเสียงดังและมีการฝากเงินครั้งเดียวเป็นจำนวนสามร้อยล้านบาทหลังจากนั้นไม่มีการทำธุรกรรมใดๆเลยเงินทบต้นด้วยดอกเบี้ยตลอด ยี่สิบ กว่าปีจนกลายเป็นจำนวนที่เห็นตอนนี้ฝ่ายชัยวัฒน์ที่เมื่อครู่ยังหัวเราะเยาะตอนนี้ก็น่าซีดและก้มหน้าลงสิริพรก้าวการปิดปากด้วยมือดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจส่วนอนุชาวรเศรษฐ์รู้สึกผิดและละอายใจอย่างสุดซึ่งกับสิ่งที่เขาทำไปแม้เขาจะไม่ได้พูดอะไรมากแต่การที่เขายืนเฉยๆและยิ้มตามคนอื่นก็ทำให้เขารู้สึกไม่ดีลูกค้าที่อยู่ในธนาคารต่างกระซิบกันบางคนถือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอบางคนส่ายหน้าด้วยความไม่เห็นด้วยกับการกระทำของวิชาแม่กำแพงสุวรรณมานยังคงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสงบนิ่งเธออุ้มมนทีสุวรรณมานทารกน้อยที่หลับสนิทอยู่ในอ้อมแขนดวงตาของเธอไม่มีความโกรธเกลียดไม่มีความพอใจที่ได้เห็นคนที่ดูถูกเธอต้องอับอายมีแต่ความสงบและศักดิ์ศรีที่แฝงอยู่ในพิมพ์ชนกวัฒนสิริพนักงานสาวที่นั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์หันมามองแม่กำแพงด้วยความเคารพเธอรู้สึกได้ว่าหญิงผู้นี้ไม่ธรรมดาไม่ใช่แค่เรื่องเงินในบัญชีแต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งและสง่างามสมพงษ์หันมามองแม่กำแพงด้วยความเคารพคุณแม่กำแพงครับผมต้องขออภัยอย่างสุดซึ่งใน นามของธนาคารสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นี่ไม่ใช่วิธีที่เราควรปฏิบัติต่อลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าที่มีความไว้วางใจเรามาตลอดยี่สิบกว่าปีแม่กำแพงพยักหน้าเบาๆดิฉันเข้าใจค่ะถ้าผมขออนุญาตผมอยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังบัญชีนี้ครับสมพงษ์พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเต็มไปด้วยความจริงใจเงินจำนวนมากขนาดนี้และไม่มีการถอนเลย ตลอดยี่สิบกว่าปีมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแม่กำแพงมองลงไปที่นาทีที่อยู่ในอ้อมแขนจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองเธอหายใจเข้าลึกๆแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวยี่สิบสามปีก่อนดิฉันไม่ได้เป็นแบบนี้แม่กำแพงเริ่มต้นน้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ตอนนั้นดิฉันเป็นเกษตรกรมีสามีมีลูกสามคนเรามีที่ดินทำกินอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีชีวิตไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็มีความสุขทุกคนในธนาคารต่างตั้งใจฟังบางคนเดินเข้ามาใกล้มากขึ้นวันหนึ่งสามีของดิฉันเจอเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเราแม่กำแพง พูดต่อตอนนั้นเขากำลังขับรถไถกลับจากทำนาแล้วก็เจอรถคันหนึ่งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เขาจอดรถและวิ่งไปช่วยภายในรถมีคนสามคนเป็นครอบครัวหนึ่งพ่อแม่และลูกสาววัยรุ่นสามีของดิฉันช่วยพวกเขาออกมาได้ทั้งหมดก่อนที่รถจะไฟไหม้เขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เขาช่วยชีวิตพวกเขาได้ทั้งสามคนดวงตาของแม่กำแพงมีน้ำตาคลอครอบครัวที่ถูกช่วยนั้นเป็นครอบครัวของนักธุรกิจคนหนึ่งพวกเขาร่ำรวยมากและพวกเขาขอบคุณสามีของดิฉันมากจะให้เงินก้อนโตแต่สามีของ ดิฉันปฏิเสธเขาบอกว่าเขาทำเพราะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่เพื่อเงินสมพงษ์ฟังอย่างตั้งใจเขาเริ่มเข้าใจภาพรวมแต่นักธุรกิจคนนั้นยืนยันมากแม่กำแพงพูดต่อเขาบอกว่าถ้าไม่รับเงินเขาจะให้เป็นอนาคตของลูกหลานเราท้ายที่สุดสามีของดิฉันก็ยอมและนักธุรกิจคนนั้นก็โอนเงินสามร้อยล้านบาทเข้าบัญชีที่เขาเปิดให้เราที่ธนาคารแห่งเขาบอกว่าให้เราเก็บไว้เก็บไว้สำหรับเด็กฮ่าสำหรับอนาคพิมพ์ชนกระซับน้ำตาที่เริ่มไหลออกมาเรื่องราวนี้ทำให้เธอซาบซึ้งมากแต่แล้วชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปแม่กำแพงพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเพียงสามเดือนหลังจากนั้นบ้านของเราเกิดไฟไม่ไฟไม่ใหญ่มากในตอนกลางคืนสามีของดิฉันพยายามช่วยทุกคนออกมาเขาช่วยดิฉันช่วยลูกทั้งสามคนออกมาได้แต่เขาวิ่งกลับเข้าไปในบ้านที่ไฟกำลังลุกโพลงเพื่อเอาเอกสารสำคัญออกมารวมทั้งสมุดบัญชีเล่มนี้เพราะเขาบอกว่านี่คืออนาคตของลูกๆแต่เขาไม่ทันออกมาหลังคาถล่มทับเขาทุกคนในห้องต่างเงียบกริบเริ่มน้ำตาไหลดิฉันเสียสามีเสียบ้านเสียทุกอย่างแม่กำแพงพูดต่อหลังจากนั้นชีวิตของเราก็ยากลำบากดิฉันพยายามเลี้ยงลูกทั้งสามคนแต่มันยากมากดิฉันไม่เคยคิดที่จะถอนเงินในบัญชีนั้นเพราะนั่นคือสิ่งที่สามีของดิฉันเสียชีวิตเพื่อปกป้องดิฉันต้องการให้มันเป็นอนาคตของลูกๆดังที่นักธุรกิจคนนั้นบอกไว้น้ำตาไหลลงมา ตามแก้มของแม่กำแพงปีต่อมาลูกชายคนโตของ ดิฉันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุลูกสาวของ ดิฉันเสียชีวิตจากโรคมะเร็งและลูกชายคน สุดท้องของดิฉันเขาเสียชีวิตเมื่อสองปีก่อนจากโรคหัวใจเสียงสะอึกของคนในห้องดังขึ้นวิชาญที่ยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังถูกบีบเขาไม่กล้ามองหน้าใครดิฉันอยู่คนเดียวแม่กำแพงพูดเบาๆไม่มีใครเหลือแล้วดิฉันใช้ชีวิตอยู่ตามข้างทางรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มีอาหารกินดิฉันไม่เคยคิดจะกลับมาที่ธนาคารเพราะดิฉันคิดว่าเงินนั้นมันไม่มีความหมายอีกต่อไปลูกๆของดิฉันไม่มีแล้วอนาคตที่สามีของดิฉันเสียชีวิตเพื่อปกป้องมันไม่มี แล้วแม่กำแพงมองลงไปที่นาทีในอ้อมแขนจนกระทั่งเมื่อหกเดือนก่อนดิฉันเจอเด็กคนนี้เขาถูกทิ้งไว้ข้างถนนทารกเล็กๆร้องไห้ อยู่ในกล่องกระดาษดิฉันอุ้มเขาขึ้นมาและดิฉันรู้ทันทีว่านี่คือเหตุผลที่ดิฉันต้องกลับมาที่นี่นี่คือหน้าที่หลานชายของ ดิฉันในอีกความหมายหนึ่งนี่คืออนาคตที่สามีของดิฉันเสียชีวิตเพื่อปกป้องไม่ใช่สำหรับลูกของเราอีกต่อไปแต่เป็นสำหรับเด็กคนนี้เด็กที่ต้องการโอกาสสมพงษ์เช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาเขารู้สึกซาบซึ้งมากจนพูดไม่ออกวันนี้ดิฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบบัญชี แม่กำแพงพูดต่อดิฉันต้องการรู้ว่ามันยังคงอยู่หรือไม่เพื่อที่ดิฉันจะได้จัดการเรื่องเอกสารทางกฎหมายเพื่อที่เมื่อดิฉันตายไปเงินนี้จะได้ตกเป็นของนาทีเขาจะได้มีโอกาสในชีวิตมีการศึกษาที่ดีมีอนาคตที่สดใสนี่คือสิ่งที่สามีของดิฉันต้องการนี่คือสิ่งที่นักธุรกิจคนนั้นต้องการเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนความเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งห้องน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของคนส่วนใหญ่ใน ห้องแม้แต่พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ยืนอยู่ริมประตูก็เช็ดน้ำตาสมพงษ์ก้มลงไหว้แม่กำแพงอย่างสุภาพที่สุดคุณแม่กำแพงครับผมรู้สึกสำนึกในความเสียสละและความรักของครอบครัวคุณและผมรู้สึกละอายใจอย่างสุดซึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ธนาคารของเราปฏิบัติต่อคุณแบบนี้มันไม่ถูกต้องมัน ไม่ควรเกิดขึ้นเลยเขาหันไปมองวิชาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและความโกรธคุณวิชานับจากนี้ไปคุณถูกพักงานทันทีรอการสอบสวนและตัดสินจากสำนักงานใหญ่การกระทำของคุณในวันนี้ไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของธนาคารแต่ยังแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่เลวร้ายการตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นคุณไม่สมควร อยู่ในตำแหน่งนี้วิชาญใบหน้าซีดจนเขาพยายามพูดอะไรบางอย่างคุณสมพงษ์ผมผมขอโทษผมไม่ได้การขอโทษไม่เพียงพอสมพงษ์พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาคุณได้ทำลายศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งต่อหน้าคนมากมายคุณได้สอนบทเรียนที่ผิดให้กับพนักงานของคุณและที่สำคัญที่สุดคุณได้แสดงให้เห็นว่าคุณไม่เข้าใจความหมายแท้จริงของการบริการเขา หันไปหาฝ่ายสิริพรและอนุชาและพวกคุณด้วยพวกคุณหัวเราะพวกคุณดูถูกพวกคุณจะได้รับการตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรและต้องเข้ารับการฝึกอบรมใหม่ เรื่องจรรยาบรรณการบริการลูกค้าทั้งสามคนก้มหน้าด้วยความละอายอนุชาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือผมผมขอโทษอย่างสุดซึ้งครับคุณแม่กำแพงผมไม่ควรทำแบบนั้นผมควรยืนขึ้นพูดควรหยุดยั้งคนอื่นแต่ผมเป็นคนขลาดแออ่อนแอผมขอโทษครับฝ่ายและสิริพรก็กราบขอโทษเช่นกันน้ำเสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและความละอายแม่กำแพงมองพวกเขาด้วยดวงตาที่อ่อนโยนดิฉันให้อภัยเธอพูดเบาๆทุกคนทำผิดพลาดสิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้จากมันเราเติบโตจากมันอย่าปล่อยให้วันนี้กำหนดว่าพวกคุณเป็นใครแต่ให้มันเป็นบทเรียนที่ทำให้พวกคุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิมคำพูดของเธอทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกซาบซึ้งวิชาที่ยืนอยู่ตรงนั้นน้ำตาไหลออกมาเขาตระหนักได้ว่าเขาเพิ่งได้รับบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตแม้ว่าเขาจะเสียทุกอย่างเสียงานเสียชื่อเสียงแต่อย่างน้อยเขาก็ได้เรียนรู้ว่าการตัดสินคนจากภายนอกนั้นผิดแค่ไหนสมพงษ์หันกลับมาที่แม่กำแพงคุณแม่กำแพงครับผมจะจัดการเรื่องเอกสารทางกฎหมายให้คุณเองผมจะหาทนายความที่ดีที่สุดมาช่วยจัดการเรื่องการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมและการจัดการเรื่องมรดกนอกจากนี้ผมอยากเชิญคุณไปพบที่ปรึกษาทางการเงินของธนาคารเพื่อวางแผนการใช้เงินจำนวนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับทีในอนาคตแม่กำแพงยิ้มเบาๆขอบคุณข้าสมพงษ์ยังพูดต่อและเรื่องที่พักของคุณผมอยากให้ธนาคารช่วยเหลือเราจะจัดหาที่พักที่เหมาะสม สำหรับคุณและหน้าที่และดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆจนกว่าเรื่องเอกสารจะเสร็จสมบูรณ์นี่เป็นน้อยที่สุดที่เราควรทำหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้พิมพ์ชนก็ยกมือขึ้นคุณสมพงษ์คะถ้าคุณแม่กำแพงไม่ว่าอะไรดิฉัน อยากช่วยดูแลเรื่องเอกสารและอื่นๆด้วยค่ะดิฉันอยากแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้สมพงษ์พยักหน้าได้เลยคุณพิมพจน์นกจะเป็นผู้ประสานงานหลักในเรื่องนี้ลูกค้าที่อยู่ใน ธนาคารเริ่มปรบมือเสียงปรบมือดังขึ้น เรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงปรบมือที่ดังก้องไปทั่วทั้งห้องทุกคนปรบมือให้กับแม่กำแพง ให้กับความแข็งแกร่งของเธอให้กับศักดิ์ศรีที่เธอรักษาไว้ได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดแม่กำแพงโอบกอดหน้าทีไว้ในอ้อมแขนทารกน้อยเริ่มตื่นขึ้นและมองรอบๆด้วยดวงตาที่ใสสะอาดแม่กำแพงยิ้มให้เขาหน้าทีลูกรักคุณจะได้มีอนาคตที่ดีคุณจะได้มีโอกาสที่คุณปู่เคยต้องการให้หลานๆของท่านมีนี่คือความฝันของคุณปู่นี่คือความฝันของดิฉันทียิ้มให้เรากับเข้าใจ สิ่งที่แม่กำแพงพูดหลายชั่วโมงต่อมาแม่กำแพงได้พบกับที่ปรึกษาทางการเงินได้พบกับทนายความและได้จัดการเรื่องเอกสารต่างหาเธอได้รับการดูแลอย่างดีพิมพ์ชนกดูแลเธอตลอดเวลาอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียดและทำให้เธอรู้สึกสบายใจในห้องทำงานด้านในวิชานั่งอยู่ตรงหน้าสมพงษ์เขาได้เขียนจดหมาย ลาออกและยื่นให้สมพงษ์เขารู้ว่าเขาไม่สามารถอยู่ต่อได้อีกต่อไปไม่ใช่แค่เพราะกฎของธนาคารแต่เพราะเขาละอายใจตัวเองมากเกินไปผมเสียใจอย่างสุดซึ่งวิชาญพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าผมคิดว่าผมเป็นคนสำคัญผมคิดว่าตำแหน่งและเงินทำให้ผมมีค่าแต่วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าศักดิ์ศรีไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้นมันมาจากภายในคุณแม่กำแพงไม่มีอะไรเลยแต่เธอมีศักดิ์ศรีมากกว่าผมหลายเท่าสมพงษ์พยักหน้าคุณได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือนำมันไปใช้ในชีวิตอย่าปล่อยให้วันนี้เป็นจุดจบของคุณแต่ให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของคนใหม่วิชาญพยักหน้าเขาลุกขึ้นยืนไหว้สมพงษ์แล้วเดินออกจากห้องเดินออกจากธนาคารที่เขาเคยทำงานมาหลายปีเดินออกไปสู่อนาคตที่ไม่แน่นอนแต่อย่างน้อยเขาก็เดินไปด้วยบทเรียนที่มีค่าสามเดือนต่อมาแม่กำแพงและนาทีได้เข้าอยู่ในบ้านเล็กๆที่อบอุ่นในย่านชานเมืองเอกสารการรับบุตรบุญธรรมเสร็จสมบูรณ์แล้วนาทีตอนนี้มีชื่อว่านาทีสุวรรณมานอย่างเป็นทางการมี แม่ที่รักเขามากกว่าชีวิตและมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าเงินส่วนหนึ่งในบัญชีถูกจัดสรรเป็นกองทุนการศึกษาสำหรับหน้าทีส่วนที่เหลือแม่กำแพงได้บริจาคให้กับมูลนิธิช่วยเหลือเด็กกำพร้าและคนไร้บ้านเธอบอกว่าเงินนี้ไม่ใช่ของเธอคนเดียวมันเป็นของคนที่ต้องการความช่วยเหลือเหมือนที่นักธุรกิจคนนั้นช่วยเหลือครอบครัวของเธอเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนพิมพ์ชนกกลายเป็นเพื่อนสนิทของแม่กำแพงเธอแวะไปเยี่ยมทุกสัปดาห์ช่วยดูแลทีและเรียนรู้บทเรียนชีวิตมากมายจากหญิงชราผู้นี้ฝ่ายสิริพรและอนุชาต่างได้เรียนรู้บทเรียนและเปลี่ยนแปลงตัวเองพวกเขาไม่อีกต่อไปตัดสินคนจากภายนอกพวกเขาปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพไม่ว่าพวกเขาจะแต่งกายหรือมีรูปลักษณ์อย่างไรส่วนวิชาญเขาได้หางานใหม่ในบริษัทเล็กๆเป็นพนักงานงานธรรมดาเขาไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจแต่เขาทำงานด้วยความถ่อมตนเขาปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพและเขาพยายามทำความดีเพื่อชดเชยสิ่งที่เขาทำผิดไปเรื่องราวของแม่กำแพงกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับทุกคนที่ได้ยินได้ฟังมันสอนเราว่าห้ามตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าหรือเงินทองแต่อยู่ที่จิตใจและการกระทำความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่เงินในบัญชีธนาคารแต่เป็นความรักความเมตตาและความมุ่งมั่นมั่นที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นและใน วันหนึ่งเมื่อทีโตขึ้นเขาจะได้รู้เรื่องราวของปู่ที่เขาไม่เคยได้พบผู้ที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องอนาคตของเขาเขาจะได้รู้ว่าความรักไม่มีวันตายมันส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจากหัวใจหนึ่งไปสู่อีกหัวใจหนึ่ง และเขาจะได้รู้ว่าไม่ว่าเขาจะมาจากไหนไม่ว่าเขาจะเริ่มต้นอย่างไรสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาเป็นใครในวันนี้และเขาจะเป็นใครในวันพรุ่งนี้เพราะทุกคนสมควรได้รับโอกาสทุกคนสมควรได้รับความเคารพและทุกคนมีศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครสามารถแย่งไปได้นี่คือบทเรียนจากหญิงชราคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในธนาคารด้วยเสื้อผ้าขาดรุงริ่งแต่เดินออกไปด้วยศักดิ์ศรีที่สูงส่งกว่าใครในห้องนั้นนี่คือเรื่องราวของแม่กำแพง สุวรรณมานและนาทีสุวรรณมานเรื่องราวของความรักความเสียสละและความหวังที่ไม่มีวันดับครับ